สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับ วันนี้พบกันอีกนะครับในวิชาการงานอาชีพ วันนี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะครับนักเรียน เรื่อง งานธุรกิจและงานอาชีพ ความสำคัญของเอกสารส่วนตัวที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ คุณครูผู้สอนก็คุณครูทวีศักดิ์รอดภัย นักเรียนเคยทราบนะครับว่าเอกสารส่วนตัวของเรานั้นมีความสำคัญอย่างไร นะครับ ถ้าไม่ทราบนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปศึกษาหาความรู้กันนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ นักเรียนครับ การจัดเก็บเอกสารส่วนตัว เอกสารส่วนตัวเป็นเอกสารนะครับที่อ้างอิงเฉพาะส่วนตัว มีการบันทึกรายละเอียด ข้อเท็จจริง เกี่ยวกับบุคคล ทรัพย์สิน บัตรประจำตัวประชาชน มีรายละเอียดเกี่ยวกับภาพถ่าย วัน เดือน ปีเกิด ศาสนา เลขประจำตัวของเจ้าของบัตร ลายมือ ชื่อพนักงานออกบัตร วันออกบัตร และวันหมดอายุนะครับ นักเรียน สิ่งต่างๆเหล่านี้มีความสำคัญนะครับ เพราะแสดงถึงนะครับ ความเป็นส่วนตัวของเรา นะครับ มีรายละเอียดต่างๆมากมาย นะ โดยเฉพาะบัตรประชาชน เดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันนะครับว่าความสำคัญต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้าเรามีบัตรแล้วเราสามารถใช้ทำอะไรได้บ้าง ความสำคัญของเอกสารส่วนตัว บัตรประจำตัวประชาชน บัตรประจำตัวนักเรียน บัตรผู้ป่วย สูติบัตร สมุดบัญชีเงินฝาก และสมุดรายงานผลการเรียน เป็นเอกสารที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ที่ใช้โดยตรงนะครับ และเป็นเอกสารแสดงตน ซึ่งจำเป็นต้องใช้ ในการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล แล้วก็ธนาคารนะครับ คุณครูก็มีตัวอย่างนะครับ บัตรประชาชน นะครับ บัตรประจำตัวนักเรียน แล้วก็บัตรโรงพยาบาล ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าในบัตรนะครับ จะมีรายละเอียด มีชื่อ มีนามสกุลนะครับ มีที่อยู่ของเรา แม้กระทั่งบัตรนักเรียนก็จะมีชื่อโรงเรียนนะครับ มีเลขประจำตัวนักเรียนนะ แล้วก็เลขประจำตัวบัตรประชาชน แล้วก็วันเดือนปีเกิด วันออกบัตร วันหมดอายุ นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะเห็นความสำคัญนะครับของ เอกสารส่วนตัวนะครับ ว่าเราต้องพกพาติดตัว นะ โดยเฉพาะบัตรประชาชน นักเรียนครับเรามาดูความสำคัญของเอกสารส่วนตัวว่าถ้าเรามีแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ทำอะไรได้บ้าง ข้อที่หนึ่ง นะครับ ใช้ ธุรกิจเกี่ยวกับการเงินนะครับเราสามารถเอาเอกสารส่วนตัวของเรานั้นไปใช้กับธุรกิจการเงิน สอง ใช้ทำหนังสือเดินทางไปต่างประเทศนะครับ สาม เป็นเอกสารบอกรายละเอียดของผู้ใช้นะครับ สี่ ใช้สมัครงาน ห้า ใช้ตรวจสุขภาพ หก ใช้เลือกตั้ง เจ็ด ใช้สมัครเรียน และแปดใช้ติดต่อหน่วยงานต่างประเทศหรือหน่วยงานราชการต่างๆนะครับนี่คือความสำคัญของเอกสารส่วนตัว นะครับฉะนั้น ทั้งหมดแปดข้อนี้คือความสำคัญนะครับที่เราจำเป็นต้องใช้เอกสารส่วนตัวนั้นในการไปติดต่อในสถานที่ต่างๆนะครับนักเรียน การใช้บัตรประจำตัวประชาชนเป็นหลักฐาน ในการสมัครสอบอันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะครับเพราะว่าส่วนมากนั้นเราจะใช้บัตรประชาชนในการทำกิจกรรมต่างๆเยอะนะครับฉะนั้นคุณครูก็เลยมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับการใช้บัตรประชาชนเป็นหลักฐานในการสมัครสอบในการสมัครงานหรือว่าจ่ายเงิน หรือมอบให้หน่วยงานต่างๆนะครับนักเรียนก็จะต้องขีดทะแยงนะครับทับสำเนาสำเนานั้นก็คือตัวที่เราถ่ายเอกสารนะครับแล้วเราถ่ายเอกสารนั้นมีบัตรประชาชนอยู่ถ้าเราจะใช้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับสมัครสอบสมัครงานจ่ายเงินหรือ เอาไปมอบนะให้กับหน่วยงานต่างๆเราต้องขีดทะแยงทับสำเนา นะครับแล้วเขียนด้วยนะครับว่า เราเอาไปใช้ทำอะไร ลงวันที่ลงเดือนลงปีให้ชัดเจนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นนั้นแอบอ้างเอาบัตรของเราไปใช้นะครับ ก็คือไม่ไม่สามารถที่จะเอาสำเนาเราเนี่ยไปใช้ได้นะครับเพราะเราได้ขีด ทะแยงไว้แล้วก็กำกับไว้ด้วยว่าเราใช้ทำอะไร นะครับแล้วก็ลงวันเดือนปีที่เราใช้ทำกิจกรรมนั้นเช่นถ้าเราไปสมัครงานเราขีดทะแยงแล้วก็เราต้องเขียนว่าใช้สำหรับสมัครงานเท่านั้นวันที่เท่าไหร่เดือนที่เท่าไหร่ ปีที่เท่าไหร่นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นนั้นแอบอ้างนำบัตรของเรานั้นไปใช้ประโยชน์ในทางไม่ดีนะครับนักเรียนฉะนั้นเวลาเราไปทำกิจกรรมต่างๆที่เราต้องใช้บัตรประชาชนหรือถ่ายสำเนาไปแล้วเนี่ย นักเรียนควรจะขีดนะครับอย่างที่คุณครูมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับแล้วก็เขียนกำกับไว้ด้วยนะครับนักเรียน เอกสารส่วนตัวเป็นหลักฐานอ้างอิงเฉพาะตัวนะครับ เฉพาะส่วนตัวมีการบันทึกรายละเอียดข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบุคคล ทรัพย์สิน เช่นบัตรประชาชนนะครับ ในการดำเนินชีวิตนะต้องใช้เอกสารสำคัญหลักฐานในการติดต่องานต่างๆ เอกสารส่วนตัวบางชนิดควรนำติดตัวไว้เสมอ บางชนิดจะเก็บไว้ที่บ้านเพื่อป้องกันการสูญหายก็ได้นะครับ แต่เอกสารที่เราต้องนำติดตัวไว้เสมอนั้นก็คือบัตรประชาชน นะครับ นักเรียน นักเรียนครับ เรามาดู กันนะครับว่าในบัตรประชาชนนั้นนะครับ มีอะไรที่สำคัญบ้าง คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูอย่างชัดเจนนะครับ แล้วดูเสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็ลองทำใบงานที่คุณครูให้ไปด้วยนะครับ อย่างแรกเลยคือเลขประจำตัวของเจ้าของบัตรนะ เจ้าของบัตรประชาชนก็คือจะมีเลขประจำตัวตรงที่ครูทำเครื่องหมายลูกศรไปให้ดูนะครับ เลขประจำตัวนั้นก็จะมีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วแต่นะครับที่บัตรประชาชนของใครจะมีเลขอะไร นะครับ จะอยู่ด้านบนเลย นะครับ แล้วก็มาชื่อชื่อนามสกุลของเจ้าของบัตรประชาชนนะครับ จะมีชื่อเป็นภาษาไทย แล้วก็มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษอยู่ด้านล่าง นักเรียนจะเห็นนะครับ นะ แล้วก็ภาพถ่ายนะครับ ภาพถ่ายของเจ้าของบัตรก็คือ ภาพถ่ายถ้าเป็นบัตรของเราก็จะเป็นภาพถ่ายของเรานะครับ นะครับ แล้วก็มาวันหมดอายุ วันหมดอายุจะอยู่ใกล้ๆกับภาพถ่าย ลายมือชื่อเจ้าของบัตรนะครับลายมือชื่อเจ้าของคนที่ออกบัตรให้เรานะครับ ใครเป็นเจ้าพนักงานออกบัตรเขาจะเซ็นชื่อกำกับไว้ แล้วก็มีวันออกบัตรนะครับ วันที่เท่าไหร่นะครับ มีวันหมดอายุก็วันออกบัตร แล้วก็ที่อยู่ของเรา วันเดือนปีเกิดของเราเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ ฉะนั้นนักเรียนต้องจำให้ได้นะครับว่าเลขบัตรของเราคือเลขอะไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะมิจฉาชีพนะครับ จะใช้เลขบัตรประชาชนของเรานั้นไปทำประโยชน์ต่างๆได้อีกนะครับ ฉะนั้นบัตรประชาชนควรเก็บรักษาไว้ให้ดี นะครับ นักเรียนจะเห็นนะครับ นะความสำคัญของบัตรประชาชน คุณครูก็ได้ทำลูกศรแล้วก็ได้บอกนะครับ ให้นักเรียนรู้ว่าตรงที่ครูทำลูกศรนั้น ตรงกับบัตรประชาชนลองหยิบบัตรประชาชนของนักเรียนมาดูสิครับว่ามีอย่างที่นะคุณครูได้ยกตัวอย่างมาให้ดูไหมมีเลขประจำตัวของนักเรียนนะของผู้ถือบัตรนะครับ เลขประจำตัวของเจ้าของบัตรนะ มีวันเดือนปีเกิด มีที่อยู่ มีวันออกบัตรนะครับ แล้วก็มีลายมือชื่อ เจ้าพนักงานที่ออกบัตรให้เรานะครับ นะมีชื่อเราเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะภาพถ่ายตัวเรา แล้วก็วันหมดอายุนะครับ เมื่อบัตรหมดอายุวันที่เท่าไหร่เรารู้เราจะได้ไปทำบัตรใหม่ได้นะครับ อายุเท่าไหร่ถึงจะทำบัตรประชาชนได้นะครับ นักเรียนบางคนนี่ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าอายุเท่าไหร่นะผู้ปกครองพาเราไปทำบัตรประชาชนเมื่อตอนอายุเท่าไหร่จำได้ไหมครับ นะครับ อายุเจ็ดปีบริบูรณ์นะครับนะแล้วก็มีชื่อในทะเบียนบ้าน ต้องทำบัตรประชาชนภายในหกสิบวัน หากพ้นกำหนดก็จะถูกปรับมาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับ เอกสารที่ต้องมาใช้ทำบัตรประชาชนก็จะมีนะครับหนึ่ง สูติบัตรนะสูติบัตรของเด็กที่เราจะต้องทำบัตรประชาชน นะตัวจริงหรือถ่ายเอกสารก็ได้นะครับ สองทะเบียนบ้านตัวจริงที่มีชื่อ นะที่มีชื่อคนที่จะทำบัตรประชาชน นะครับเพื่อแสดงว่าผู้ที่มีชื่อในทะเบียนบ้านนั้นนะครับสามารถทำบัตรประชาชนได้ นะครับถ้าไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำบัตรประชาชนนะครับ สาม บัตรประชาชนตัวจริงของบิดามารดาหรือผู้ปกครองตามกฎหมาย ของเด็กนะครับถ้าเราไปทำตอนอายุเจ็ดขวบเราก็ต้องมีบัตรประชาชนของผู้ปกครองไปด้วย แล้วก็สี่หากเด็กหรือผู้ปกครองเคยเปลี่ยนชื่อนามสกุล ต้องมีใบเปลี่ยนชื่อจากอำเภอไปด้วยนะครับหรือจากเทศบาลนะครับไปแสดงให้เจ้าพนักงานเวลาเราทำบัตรด้วยอันนี้คือความรู้นะครับว่า นะเจ็ดปีบริบูรณ์นะครับ และมีชื่อในทะเบียนบ้านนะต้องทำบัตรภายในหกสิบวันนะครับหากพ้นกำหนดหกสิบวันไปแล้วยังไม่ไปทำบัตรก็จะถูกปรับนะครับแต่ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับ เอกสารที่ต้องใช้ในการทำบัตรประชาชนคุณครูก็บอกไว้แล้วมีสูติบัตรทะเบียนบ้านตัวจริงบัตรประชาชนของบิดามารดาหากเด็กหรือผู้ปกครองเคยเปลี่ยนชื่อก็ต้องมีใบเปลี่ยนชื่อไปด้วยอันนี้เป็นความรู้ให้นักเรียนนะครับเผื่อน้องเราเกิดมาและอายุอายุครบเจ็ดขวบนะเราก็ ให้ผู้ปกครองพาไปทำบัตรประชาชนนะครับ นักเรียนครับนะถ้านักเรียนไม่พกบัตรประชาชนมีความผิดหรือไม่ นะครับ ถ้าเกิดตำรวจหรือเจ้าพนักงานเขาถามว่า มีบัตรประชาชนมาหรือเปล่าไหนขอดูหน่อยถ้านักเรียนไม่ได้พก ตำรวจเขาสามารถปรับนักเรียนได้นะครับนะถ้าไม่พกบัตรประชาชน มีโทษปรับสองร้อยบาท นะช่วงนี้นะครับเจ้าหน้าที่ต้องตรวจเข้มนะครับเพราะว่า มีการลักลอบเข้าเมืองนะผู้ถือบัตรประชาชนหรือ ใบรับหรือใบแทนใบรับซึ่งมีอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปผู้ใด ไม่สามารถแสดงบัตรหรือใบรับหรือใบแทนใบรับเจ้าพนักงาน ตรวจบัตรขอดูนะครับขอตรวจถ้าไม่มี ต้องปรับไม่เกินสองร้อยบาทนะครับนักเรียนฉะนั้น เมื่อเจ้าพนักงานนะครับขอดูบัตรแล้วเราไม่มี เราบอกว่าเราเป็นคนไทยแล้วเราก็จะขอกลับไปเอาบัตรมาให้ดู อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจพินิจนะครับของเจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงานนะครับถ้าเขาให้เรากลับไป นะแล้วก็เอาบัตรมาให้เขาดู นะเขาอาจจะยินยอมให้เราไปนะครับแต่ถ้าเป็นคนต่างด้าว นะหรือว่าคนต่างชาติที่ลักลอบเข้าเมืองมา อาจจะหนีไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าพนักงานที่ขอตรวจบัตรเรา นะครับ ฉะนั้นนะครับเราควรจะพกบัตรประชาชนติดตัวไว้เสมอนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนะครับเอกสารสำคัญนะหรือเอกสารต่างๆนะครับเราควรมีติดตัวไว้นะคือบัตรประชาชน นะฉะนั้นนะในคลิปวิดีโอนี้นะครับครูหวังว่านักเรียนนั้นคงจะได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับนะ เอกสารสำคัญนะครับและก็มีความสำคัญอย่างไรใช้ทำอะไรได้บ้างนะคุณครูก็มีความสำคัญของเอกสารให้นักเรียนดูทั้งหมดแปดข้อนะครับหวังว่านักเรียนนั้นคงจะได้ความรู้ นะเกี่ยวกับเอกสารที่คุณครูทำคลิปวิดีโอนี้มาให้นะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับนักเรียนพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ